สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาค่ะ วันนี้ก็มีเมนูแซ่บๆนะคะยำแหนมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแหนมแท่งๆนะคะ นี่สองแท่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่มีหอมใหญ่มีแครอทแล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำยำกันยำแหนมแซ่บๆจ้าวันนี้ นี่นะคะพริกอันนี้ก็ใช้แค่3 เม็ดนะคะ จะไม่ค่อยเผ็ดนะคะ เติมน้ำปลาลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาล มีน้ำมะนาวนะคะ เราก็มาปรุงรสกันนะคะ ปรุงรสก็เอาแบบที่เราชอบเลยนะคะ บีบมะนาวใส่ลงไปนะคะ วันนี้สมพรใช้มะนาว1 ลูกนะคะ มะนาวนี้น้ำดีมากๆเลยยำแหนมนะคะ น้ำยำสมพรก็ชอบแบบเปรี้ยวนิดหวานหน่อยนะคะ นี่เลยจ้ายำแหนมนะคะก็เป็นเมนูแซ่บๆนะคะ เผ็ดหน่อยอร่อยนะคะ กินเล่นก็ได้นะคะ กินกับข้าวก็อร่อยนะคะ นี่เราก็ได้น้ำยำแล้วนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะนี่จ้าเราก็เอาแหนมเทลงไปในกะละมังนี้เลยนะคะ หั่นชิ้นใหญ่เลยนะคะ วันนี้ ใส่แหนมลงไปแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำยำที่เราปรุงนะคะ เทลงไปเลยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เมนูแซ่บๆจ้ายำแหนมสด นี่นะคะสมพรเองก็ชอบกินมากๆเลยสำหรับแหนมนะคะ แต่ก็จะไม่ค่อยได้ซื้อกินเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็ซื้อมายำนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลย คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะนี่สีสันน่ากินนะคะ วันนี้สมพรยำแบบไม่ค่อยเผ็ดนะคะ รู้สึกแสบๆปากเหมือนจะเป็นหวัด แสบคอด้วยนะคะ ก็ใช้พริกแค่3 เม็ดนะคะ นี่รสชาติถูกใจแล้วนะคะ เราก็ไปใส่จานกันเลยจ้า นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูแซ่บๆยำแหนมสดนะคะ น่ากินมากเลย กินกับข้าวก็ได้นะคะ กินเล่นก็ดีนะคะ อร่อยมากๆเลย นี่นะคะ เมนูยำแหนมสดนะคะเพื่อนๆวันนี้สมพรก็นำมาให้เพื่อนๆได้ชิมกันนะคะ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูอาหารใหม่ๆของสมพร น่ากินมากๆเลย ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะยำแหนมจ้า สีสันน่ากินนะคะ พบกันใหม่ในเมนูต่อไปจ้า